ที่สถานีตำรวจภูธรท่าฉัตรไชยอำเภอถลางนะครับคุณอิทธิศักดิ์แถวเที่ยงนะครับผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากรสำนักบริการขออภัยนะครับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองพร้อมด้วยคุณชีวภาพชีวธรรมครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ตแล้วก็คณะครับก็เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่สภ.ท่าฉัตรไชยเพื่อดำเนินคดีนะครับกับบริษัทเพนนินซูล่าสปาแอนด์รีสอร์ทจำกัดนะครับในข้อหาบุกรุกที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ตเนื้อที่ก็ประมาณเก้าไร่ด้วยกันในการสร้างโรงแรมหรูนะครับมูลค่ากว่า
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพัน ล้านบาทครับ
ค่ะโดยคุณสุนทรวัชรกุลดิลกนะคะเป็นที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะได้บอกว่ามีการดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งข้อกฎหมายแล้วก็หาพยานหลักฐานนะคะที่เกี่ยวข้องกับการออกเอกสารสิทธิที่ดินในเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถรวมทั้งการดำเนินคดีด้วยนะคะกับผู้ที่บุกรุกถือครองที่ดินโดยผิดกฎหมายค่ะยังมีผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะกับกรณีการออกเอกสารสิทธิ์ในเขตอุทยานโดยมิชอบด้วยกฎหมายคือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจำนวนสิบเอ็ดรายด้วยกันและในจำนวนนี้นะคะเขาบอกว่ามีการแจ้งเอาความผิดกับผู้ออกเอกสารสิทธิ์และผู้ถือครองปัจจุบันแล้วสามรายด้วยกันค่ะมีทั้งภูเก็ตอะคาเดียนะคะบริษัทลาคารินจำกัดและ
ครับ
รวมถึงนะคะรายของนายเบอร์นาร์ดโคติเยอร์นะคะที่เป็นชาวฝรั่งเศสซึ่งได้บุกรุกที่อุทยานกว่าเจ็ดไร่กับการสร้างรีสอร์ทหรูค่ะ
ครับ อืม ก็มีการนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับนั่นก็คือ
ใช่ค่ะ
Peninsula Spa and Resort จำกัดนั่นเองนะครับส่วนแปลงอื่นๆที่เหลืออีกเจ็ดรายนะครับก็ตรวจสอบพบว่าบางแปลงมีการนำสคหนึ่งจากที่อื่นลอยมาลงในที่อุทยานนะครับส่วนที่เป็นป่าช้าแล้วก็ทางโรงแรมเนี่ยสร้างทับที่ป่าช้านะครับซึ่งเจ้าของโรงแรมเนี่ยอาจจะไม่ทราบแต่ว่าชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยก็ถือว่าทราบกันดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะรวมถึงนะคะทางด้านของหัวหน้าอุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ตนะคะคุณชีวภาพชีวธรรมบอกด้วยนะคะว่าเจ็ดแปลงที่เหลือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบค่ะและเป็นขั้นตอนการตรวจสอบที่มีความละเอียดอ่อนทุกขั้นตอนเลยนะคะเพราะว่าทุกแปลงมีเอกสารสิทธิ์แล้วก็ที่สำคัญมีการออกโดยกรมที่ดินอีกด้วยค่ะ
ครับ